เอาละครับทุกคนกลับสวัสดีทุกคนด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูตัว Ragnarok Rebirth นะครับสำหรับ Ragnarok Rebirth เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับจาก Gravity เลย ซึ่งได้เปิดให้เราเนี่ยทดสอบกันไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นเกมแนวตั้งแนวนอนได้นะครับ เล่นในมือถือ หลังจากที่ผมได้ไป test นะครับ ไป test ตัว beta test มานะครับและล่าสุดนะถามว่าระบบเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ระบบเนี่ยคล้ายๆในส่วนของ ROX เลยนะครับ ผมนี่ได้กลิ่นอายนะเอาจริงๆนะครับ ผมเข้าไป test ช่วงแรกเนี่ยโอ้โหกลิ่นอายเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ดนตรีต่างๆ ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบนะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าใครที่เล่น ROX มาก่อนเนี่ยกลิ่นอายตรงนั้นเนี่ยกลับมาเลยนะครับ จนทำให้ผมเนี่ยอยากจะเล่นเกมนี้มากๆครับ และวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับในส่วนของรายละเอียดทั้งหมดนะครับในส่วนของตัวเกม Rebirth ณ ปัจจุบันเลยนะ ซึ่งมันยังไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ตัวเกมเนี่ยแบบคล้ายๆเดิมๆ RO เลยครับผม ROX เลยแหละ ก็เดิน quest ต่างๆนะครับฟาร์มนั่นฟาร์มของต่างๆนะครับมาขายในตลาดแต่มันจะแตกต่างจาก ROX ครับซึ่ง ROX เนี่ยมันจะมีตลาดกลางใช่ไหมมันจะมีตลาดกลางให้เราสามารถเทรดกันได้นะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยคือเหมือนยกในส่วนของระบบของ PC นะครับเข้ามานะในเรื่องของตลาดกลาง ซึ่งเราเนี่ยสามารถนะครับตั้งร้านขายของได้อ่ะเดี๋ยวผมค่อยพาเพื่อนไปดูนะครับ ซึ่งข้อมูลมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับ ทุกคนเพื่อนๆไม่ต้องแบบว่าคาดหวังอะไรจากคลิปนี้เยอะแยะนะครับ ผมเอาตามรูปภาพและมาวิเคราะห์ให้กับเพื่อนดูเฉยๆนะครับ ใครชอบหรือไงนะครับสำหรับในการ present หรือข้อมูลในส่วนของ Ragnarok Rebirth นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับ กับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับ เป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับ มีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับ สะดวกปลอดภัยเติมไว 100%ครับ กับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน อย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับ และอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับ เพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเอง ถ้าเราเข้ามาในหน้าแรกเนี่ยของตัวเว็บไซต์นะครับใน Ragnarok Rebirth เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะทุกคนมาแบบว่าแบบภาพเดียวเลยนะครับ ปกติแล้วมันก็ต้องมีวิดีโอในการแบบว่า present title อะไรต่างๆ ใช่ไหมไม่มีอะไรให้กับเราเลยนะครับ ไม่มีข้อมูลอะไรเลยเป็นหน้าแบบ picture แบบนี้เลยนะครับ โดดๆเลยแล้วก็มี IP ลิขสิทธิ์แท้นะครับ แล้วก็แจกของสุ่ม 100 ครั้งบวกเพชรด้วยนะครับ 30W แบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็เป็นกล่องให้เรานะครับ ลงทะเบียนล่วงหน้าอย่างนี้ครับผม พอเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็เข้าในส่วนของ Google Play เลยนะครับ ซึ่งถามว่า iOS มีไหมไม่มีเลยครับตรงนี้นะมีแต่ Google Play นะครับผมใครที่เล่น iOS อยู่ก็นั่นแหละครับ อย่างที่เรารู้นะ ก็ผิดหวังกันไปนะครับผม พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะเปิดจริงให้กับเราเล่นจริง ๆ นะครับ ในวันที่ 27 นะครับ จากประกาศล่าสุดเลยนะ วันที่ 27 มิถุนายนนี้นะครับ นับไปเลยอีก 10 วันนะครับ ก็ตัวนี้จะเปิดมาแล้วถามว่าผมเล่นจริงไหม ผมเล่นจริงอยู่แล้วครับผม เพราะว่าผมเป็นแฟน ROX อยู่แล้ว แล้วผมได้เข้าไป test เนี่ย คือกลิ่นอายมาแบบเต็มๆเลยนะครับ เกมนี้นะก็เป็นเกมที่ผมรักอยู่แล้วนะครับผม RO ทุกคนแหละ ถ้าใครรักนะครับ เป็นสาวกของ RO เนี่ยรักอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน Picture แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปวิเคราะห์กันคร่าวๆเลยนะ ที่เปิดมานะครับ ในรูป Picture เนี่ยมีอยู่ 3 เซิร์ฟนะครับ มีพอนเทลล่า อัลเบอร์ตานะครับ แล้วก็กิฟเฟนนะ ก็มีอยู่ 3 เมือง 3 เมืองที่เราคุ้นเคยกันนะปัจจุบันนะครับ น่าจะเอาเพจแรกแหละเข้ามานะครับผม อ่ะ ก็มีแบบอันนี้ด้วยนะ อีเวนต์แต่งงานด้วยนะ รูปโปรไฟล์เนี่ย เออ ไม่ต้องห่วงนะครับ มีแน่นอนนะ มีแบบว่าแต่งงานจับคู่แหละ ก็ ROX เลยแหละนะครับผม ตอนนั้นนะก็ต่อจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของปล่อยบอทนะครับ มีระบบในการปล่อยบอทออฟไลน์ด้วยครับ มีโอกาส drop การ์ด MVP ด้วย ทุกคนเอาเรื่องตรงนี้แหละที่ผมชอบนะครับ เพราะว่าถ้าใครเป็นคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วอ่ะไม่ค่อยมีเวลาเล่นหรอกครับ 24 ชั่วโมงอ่ะ ก็อาจจะเล่นวันละ 2-3 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงก็ได้นะครับผม ก็อันนี้น่าสนใจนะ มีการปล่อยบอทนะครับ แล้วก็มีลุ้นการ์ด MVP ด้วย การ์ด MVP การ์ดบอสนะทุกคน เอาเรื่องอยู่นะครับผมตรงนี้นะก็น่าสนใจนะครับ ก็จะมีบอส MVP บอสมินินะครับ ก็ตามนี้แหละตามธรรมเนียมเลยนะครับของ RO อ่ะแต่มันดีตรงที่ว่าเราสามารถปล่อยบอทออฟไลน์ได้นะครับ เราไม่ต้องแบบว่าไปเปิดจอทิ้งไว้แบบ 100%นะเออ มันเปลืองค่าไฟนะครับ ค่าไฟก็แพงนะประเทศเราอ่ะ ช่วงนี้ไม่ไหวนะสำหรับค่าไฟนะครับ ฝากไปถึงรัฐบาลด้วยนะ เออ ลดค่าไฟได้ด้วยนะครับ คือถ้าลดค่าไฟได้ก็ยิ่งดีนะครับ จะทำให้เราแบบว่าสามารถเล่นเกมได้แบบเออจุใจหน่อยนะครับ ช่วงนี้โอ้โห ไม่อยากจะเปิดคอมเลยนะครับ เปิดเครื่องเดียวก็พอแล้วนะ แล้วก็ถ้ามีเกมแบบปล่อยบอทยาวๆแบบ 24 ชั่วโมงอย่างงี้ไม่ไหวจริง ๆ นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นระบบในการแชทนะครับ ระบบโซเชียลมีเดียต่างๆนะมีพูดคุยกันก็นั่นแหละครับ ก็กลิ่นอายอยู่แล้วเนาะกลิ่นอาย RO อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะ ก็ถามว่าผมเนี่ยอยากจะเล่นไหมผมเล่นนะครับ ถ้าเพื่อนใน community มีนะครับ ถ้ามีที่เล่นนะครับ คนไทยเนี่ยถ้ามี community ดีๆนะครับ เล่นนะ ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะเล่นอยู่แล้วนะครับ ถ้ามี community ที่ดีๆนะครับ เข้าไปเล่นด้วยนะ ก็ไปล่าบอสนะครับต่างๆ เข้าไปเล่นเนี่ยมันค่อนข้างสนุกนะครับผมตัวเกมเนี่ยได้ไป test มาแล้ว ผมก็ไม่ได้ test แบบเยอะแยะมากมายนะครับ พอที่แบบหอมปากหอมคอนะ เออ สำหรับอาชีพนะครับก็จะมีอาชีพให้กับเราอยู่ 6 อาชีพนะทุกคน ก็จะมีพ่อค้านะครับ mage โจรและก็ swordsman นะครับ แล้วก็ในส่วนของ priest archer อาชีพที่เราคุ้นเคยนะครับผมใครที่ ชอบอาชีพไหนนะครับเป็น main หลักอาชีพไหนก็เลือกกันเองละกันนะครับผมโอเคนะอันนี้น่าสนใจอยู่นะครับในส่วนของตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แหละที่ผมสนใจที่สุดนะครับสำหรับตัวเกม Ragnarok Rebirth เพราะว่าการค้านะครับอย่างที่เราเห็นนะก็คือจะสามารถตั้งร้านค้าขายได้นะครับพอตั้งร้านค้าขายเนี่ยก็จะเป็นระบบอิสระในการค้าขายแล้วนะครับในการตั้งร้านค้าช็อปสบายทั่วตลาดนะครับบอกว่าแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าถามว่าระบบค้าขายแบบนี้นะครับในตัวของตัวเกมอ่ะมันจะเหมือน ROX หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเอา ROX เนี่ยพ่อค้าสามารถตั้งร้านค้าขายได้นะครับแต่ปัญหาก็คือว่า ขายได้เฉพาะบางอย่างขายได้เฉพาะขยะนะครับแต่ว่าขายในส่วนของการแลกเปลี่ยนเพชรไม่ได้นะครับแต่ถ้ามีการขายแบบอิสระจริงๆนะครับมันก็ต้องตั้งร้านค้าขายพงขายเพชรได้ใช่ไหมอันนี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดจริงๆนะครับแต่ผมเล่นไม่ถึงคอนเทนต์นั้นนะครับผมไม่ได้เล่นแบบว่าพ่อค้านะผมเลยไม่รู้ว่าพ่อค้าเนี่ยจะสามารถตั้งร้านค้าขายแบบเพชรได้หรือเปล่าแต่ถ้าใครไป test มานะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้วยคอมเมนต์ที่ใต้ลิงก์คลิปนะครับเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์อะไรต่างๆให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะสำหรับRagnarok Rebirth นะครับผมคาดหวังว่าขอให้พ่อค้านะครับสามารถตั้งร้านค้าตั้งขายด้วยราคาเพชรได้นะครับอันนี้น่าจะสนใจจริงๆนะครับผมมันก็จะอิสระจริงๆนะมันไม่ได้แบบว่าถูกครอบงำด้วยรัฐบาลโลกนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบสัตว์เลี้ยงครับก็เหมือนกันเลยนะครับระบบสัตว์เลี้ยงก็เอาสัตว์เลี้ยงมาพัฒนานะครับคู่กายกับเรานะก็จะให้ค่าสถานะค่า stat ต่างๆด้วยเหมือนกันนะครับผมอันนี้น่าสนใจอยู่เรื่องของระบบสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะทำให้เราสามารถ burn เงินของเราไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับก็จะมีการสลับแนวตั้งแนวนอนได้นะครับถ้าใครอยากจะเล่นแนวตั้งด้วยมือถือนะครับถ้าใครอยากจะเล่นแนวตั้งด้วยแท็บเล็ตก็สามารถปรับสลับกันได้นะครับในส่วนของการตั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับแล้วแต่ความสะดวกของใครของมันนะครับเกมทุกวันนี้มีการปรับรูปแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นเกมในมือถือเนี่ยสะดวกมากขึ้นนะครับและสบายตาแล้วแต่ว่าความสะดวกของใครของมันแล้วกันนะครับตรงนี้นะอันนี้ผมชอบอยู่นะครับถ้าเราเล่นใน LD เนี่ยมันปรับได้อยู่แล้วใช่ไหมLD มันปรับได้อยู่แล้วนะครับโอเคครับก็จะมีประมาณนี้อย่างที่ผมบอกครับเกมจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเนี่ยคาดว่าวันที่ 27 นะครับถ้าเขาไม่เลื่อนไม่อะไรเลยนะแบบจริงๆเลยนะครับ 27 มิถุนายนนี้เจอกันครับใครที่ยังไม่ไปลงทะเบียนล่วงหน้าก็สามารถเข้าไปลงได้นะครับเกมนี้เป็นเกมที่น่าสนใจสำหรับผมเลยนะครับผมก็ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับสำหรับ Ragnarok ซึ่งมันจะได้ให้กลิ่นอายคล้ายๆ Ragnarok ROX นั่นเองครับผมฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการ